นี่ครับให้ดูจุดสูงสุด นะครับ จุดสูงสุดนี่ผมขึ้นมาถ่าย ภาพให้ดูนะครับมุมกว้างนะครับทุเรียน ที่ให้ผลผลิตแล้ว นะครับอยู่ประมาณสองร้อยกว่าต้น นะครับนี่ครับทางโน้นทางเข้าครับ นะครับที่ผมเข้ามาเมื่อกี้ครับนี่ครับทุเรียน ที่รอให้ผลผลิต นี่นะครับดูนะครับ นี่คือพื้นที่ สองร้อยกว่าไร่ นะครับ อันนี้ขึ้นมาถ่ายดูมุมไกลนะครับแปลงทุเรียนนู่นครับ ทุเรียนสามปีกว่านะครับ ทุเรียนก็ สี่ปีถึงห้าปีนี่ก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นกันชัดๆนะครับนี่ครับแหล่งน้ำ นะครับติด สวนยางนู้นนะครับ ที่เห็นแนวทุเรียน นะครับ นี่ก็ นี่ครับพื้นที่ ให้ดูนะครับ นี่ครับที่เห็นเห็นใช่หมดเลยครับ ที่สองร้อยกว่าไร่นะครับ นี่ผมอยู่ บนยอดเลยนะครับ นี่ครับ ถ้าไปอีกด้านหนึ่งก็จะเห็นอำเภอบ่อไร่ ทั้งหมดนะครับ บางส่วนนี่